สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าช่อง easy home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกายของเรานะ
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง easy home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้เอาปัญหาห้องน้ำกวนใจสำหรับเพื่อนๆนะคะ หลายๆคนที่เคยเจอกันนะคะ ก็คือปัญหาโถส้วมเหม็นนะคะ โดยเฉพาะคนที่อยู่คอนโด หรือหอพักนะคะ ปัญหาโถส้วมเหม็นนี่ คู่กันเลยนะคะ กับสำหรับห้องน้ำนะคะ บอกเลยว่าแก้ยังไงก็ไม่หายนะคะ ทั้งใช้อะไรทุกอย่างแล้วก็ไม่หายนะคะ วันนี้นะคะนุกเอาวิธีง่ายๆ มาบอกเพื่อนๆกันเลยค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะทุกคนสามารถทำได้และสามารถทำได้รวดเร็วนะคะ ภายใน ห้า นาทีถึง สิบ นาทีนะคะ แก้ปัญหานี้ได้หมดจดนะคะ รวมถึงค่าแบคทีเรียที่อยู่ในโถส้วมได้ดีนะคะ ซึ่งสามารถทำเองที่บ้านง่าย หาของแค่ในครัวเท่านั้นนะคะ มาทำกันค่ะ ซึ่งวิธีการไม่ยากเลยนะคะ แค่มีของทั้งหมด สาม สิ่งเท่านั้นนะคะ ช่วยกลิ่นโถส้วมให้ของคุณนะคะ ให้ดีขึ้นนะคะ เปลี่ยนกลิ่นโถส้วมเน่าๆให้กลิ่นหอมนะคะ โดยฉับพลันเลยค่ะ ใครมีปัญหานี้ลองไปดูกันค่ะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และกด subscribe ช่องนี้ก่อนค่ะ เอาละค่ะ มาเฉลยกันค่ะ สิ่งแรกคือน้ำอุ่นค่ะอ่าอย่างที่สองนะจ๊ะมะนาวค่ะมะนาวมะนาวมะนาวนะคะ และอย่างที่สามค่ะ เกลือแกงค่ะ ซึ่งเกลือแกงนะคะ มีสรรพคุณในการฆ่าแบคทีเรียได้ดีค่ะ ส่วนมะนาวนะคะ จะกำจัดกลิ่นนะคะ รวมถึงสลายจุลินทรีย์ต่างๆนะคะ ที่ตัวเป็นตัวก่อให้เกิดปัญหานะคะ โถส้วมเหม็นนะคะ ได้อย่างอยู่หมัดเลยนะคะ เป็นวิธีการง่ายๆ ที่ทุกคนสามารถทำได้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะจ๊ะ ให้ผู้คนนะคะ เอาเกลือ เกลือใส่ลงไปนะคะ คนเกลือให้ละลายค่ะ ละลายจนหมดนะคะ วันนี้เรามาทำน้ำเกลือกันนะ เกลือนี้จะเป็นเกลือแกงก็ได้นะคะ หรือเกลือเอ่อ ดิ เกลือนี้นะคะ เป็นเกลือแกงนะคะ ก็ได้ หรือจะเป็นพวกดอกเกลือก็ได้นะคะ ซึ่งนุกใช้ดอกเกลือนะในวันนี้ มะนาวนะคะ บีบไปค่ะ ส่วนเปลือกนะคะ อย่าทิ้งค่ะ เราก็ตั้งนะคะ ไว้ในห้องเอ่อในห้องน้ำนะคะ เพื่อจะกำจัดกลิ่นอีกนะคะ ได้ดีมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราคนนะคะ เข้าด้วยกัน นะคะ นี่นะคะ คนทุกอย่างเข้าด้วยกันนะคะเอาเกลือยังละลายไม่หมดเนาะ เดี๋ยวเราไปจัดการในห้องน้ำค่ะ ทีนี้นะคะ เราได้ส่วนผสมในลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะ เราเทลงไปเลยค่ะในโถส้วมนะคะ และทิ้งให้มันทำปฏิกิริยาประมาณ สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยว สิบ นาทีหลังจากนี้นะคะ เรามาทำกันต่อค่ะ หลังจาก สิบ นาทีผ่านไปนะคะ แค่เรากดชักโครกค่ะ แค่นี้นะคะกลิ่นโถส้วมนะคะรวมถึงจุลินทรีย์ต่างๆนะคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุกหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่มีปัญหาชักโครกเหม็นนะคะ แบบง่ายๆสไตล์ easy home เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้นุกด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกต่อคลิปดีๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ